ใช่ไหมเออนั่นแหละดีสุดละ แม่งจะไปใส่ซองปืนเข้างานแต่ง
เชี่ย ทูตสวรรค์ป่ะส่งสวรรค์ระหว่างเลขสอง
สีขาวดิใส่สีขาวดิใส่สีขาวดิ มีสีขาวปะ
เฮ้ยเรามีอ่ะ
มีน่าจะมีดิเคยเห็นเออ ไอ้เหี้ย ไก่แจ้
ส่ง
ไอ้สัส
สวรรค์ อร่อยสัตว์
ไก่แจ้
ลองเธอก็จะได้ฉันจะไม่ไกลอะไรไม่ว่าจะวันจะเริ่ม
เจ้ เออเป็นไอ้นี่เหรอ
กุหลาบสีแดงหมายถึงฉันรักคุณความหมายตรงๆและจริงใจสีขาวคือรักบริสุทธิ์ทำทุกอย่างให้ด้วยความเต็มใจ
ลูซิเฟอร์เหรอ อืม
สีชมพูหมายถึงคิดถึงเสมอนะรักของเราสดใสแสนหวาน
อืม
กุหลาบสีม่วงหมายถึงความซื่อสัตย์ภักดีและไว้ใจได้เสมอกุหลาบสีส้มหมายถึงรักคุณเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
อืม อืม ก็ผ่าใส่อันนี้ผ่าอยากใส่เออสีขาวก็ได้
ก็ปีกใช่ไหม
อืมก็ใส่ไปดิกูไม่ห้ามนะใส่เลยน้อง แต่งชีเปลือยไหมล่ะใส่กางเกงยีนตัวเดียวไหม เจเจตัวเดียว
เอาหน่อยก็ดีบอก
อ๋อ
สายแทนเล็บเจียวได้ปะ สายแทนเล็บได้ปะมีเล็บด้วย
ป่าไปขอร้อง
มีเล็บด้วย
เล็บก็เฮียแล้ว
สายแทนเล็บเจียว
กูเจอไปคน พากูขอร้อง เฮียมันจะใส่เล็บเจลกูเหนื่อย พี่บอกหนูเลย หนูเหนื่อยมันจะใส่เล็บเจลเนี่ย มันเป็นบ้าอะไรของมัน อยู่ดีๆจะมาใส่เล็บเจล มันเป็นบ้าอะไรเดี๋ยวฮัลโหล เฮียจะใส่เล็บเจลเฉยเลยงง เป็น FBI เหรอปลอมตัวมางานแต่งอะไรเงี้ย
เออน่าปะต้อง FBI นะคือโป้จริงๆแล้วเขาเป็น FBI นะ ไม่ใช่มาเฟียหรอก FBI
เป็นเจ้าหน้าที่ที่ปลอมตัวมาเหรอ
ไปก่อนก็ได้พี่เผื่อมีประเด็น ไปก่อนก็ได้
แล้วก็
เผื่อมีประเด็น
เพื่อโดนยิงในงาน
เผื่อในงานมีประเด็นว่ะกลัวด้วยช่วงนี้
กูเหนื่อยกับมันว่ะไอ้เหี้ย หนูเหนื่อยอ่ะ เฮ้ย เชี่ยทำไมมันเป็นอย่างงี้นะ เกมอะไรนะ ที่ต่างเธอนะรู้ปะ
นึงได้ไหมล่ะ
เออไม่ได้รีบหรอกน้อง
เออ สักครั้งหนึ่ง
อืมอันนี้คืออะไรอ่ะเปลี่ยนเป็นสีแดงเลย เปลี่ยนได้นะสีอ่ะ สติกเกอร์ใช่ไหมล่ะ
ใช่เปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
อืม
พี่ไม่เปลี่ยน
อ๋อสีเปิดเหรอตกถังสีเปล่า <laughs> ตกถังสีก่อนเข้างานแต่ง เฮ้ยน้องลายไปกี่เทเลยเฮ้ย
ไหนไอ้ต้อง
เดี๋ยวพี่แกไม่แกไอเออนี่แหละน้องถูกต้อง ถูกต้อง
ดีดีดี
ถูกเลย โอ้ยเหนื่อยไหมเฮีย หนูเหนื่อยโอ้ไม่อยากคุยกับเยอะผ่าเลย <laughs> พี่ปหนึ่งเริ่มเลื่อนละ งานแต่งแล้วเปิดรี่เลยเหรอเออผ่ามันจะไปเปิดรี่ใครปะวะ อุ้ย มีดูแต่งตัวดูดีเนาะ อันจริงน่าสาระนะเอาแบบสาระนะแต่งตัวดูดีไหม ไม่เหมือนเด็กเกรียนเลยอะ โอ้ไม่มีห้ามนะ หนูหิวข้าวจัง ต้มมาม่ากินดีไหม หนูหิวข้าวอ่ะเดี๋ยวหนูค่อยต้มแล้วกันเนาะ ใส่นี่ดีกว่าอันนี้น่ารักสุดละ โอ้หนูรู้แล้วหนูใส่อะไรดีดูแล้วหนูดูแล้วหนูรู้แล้ว ชิมีอยู่อันนึงนะ
อยากได้ความเท่นิดนึงอ่ะมันดูแบบทางการแล้วแบบใส่ความเท่นิดหน่อย
เท่ๆเหรอ
นะความเท่นิดนึง
แฟชั่นไง
มันจะแบ๊ว
อาม่าจะอิ่มเหรอครับ สองห่อไงครับมีเบิ่มเบิ่มสองห่อไปเลยอืม แบบพิเศษสองห่อ หอยลายผัดฉ่าอร่อยมากหนูพูดเลยนะ รสนี้ ที่สุด เอ๊ะเราจะทำอะไรนะใส่สติกเกอร์ใช่ไหม ปื๊ดมันจะมีบนหัวหนึ่งอันนั้นสวยมากเลย แต่ไม่รู้อยู่อันไหน เสร็จละ กินให้อิ่มลูกลูกไปต้มเลย น่าสิ อยากลุกอยู่นะมีแต่ตอนนี้ เมื่อย แบบตอนนี้คือตัวแบบติดเก้าอี้มากขี้เกียจอยู่ เฮ้ยมือเหมือนเวนเดย์เลยอ่ะนั่นอ่ะชื่ออะไรนะจริง
นี่ไง
ชื่อ ผ่าฮาโลวีนเหรอ จากงานแต่งจะเป็นงานศพอ่ะนะเนาะ
เท่ออก <laughs> ตีเมียในงานเลย Baby there's you.
สร้อยมงกุฎดูเหมาะกับหนูนะอ้าวความอ่ะไม่อันนี้แบบสาระนะเอออย่าลืมลงไอดอปไอผาเราอย่าลืมไปลืมลงไอดอปด้วย โอ้ยขอบคุณนะครับที่เตือน
โอ้ยตั้งนาน
เตือนไว้ก่อน ถ้ากูไม่เตือนแล้วเราก็เทรดเท่าไหร่ล่ะ ก็ไปเลยล่ะ
โอเค มีคนลืมละเดี๋ยวเยอะ
วิขอบคุณนะครับ
แว่นนี้อ่ะ
อุ้ยใครสมัครสมาชิกให้ขอบคุณนะครับ ใช่ปกติแล้วหนูใส่มงกุฎนะ
แว่นนี้อ่ะเป็นไง
เอ้ยได้น้องรอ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 
ได้ไหม โอเคโอเค
ความจริงแล้วหนูใส่มงกุฎนะรูปแบบอีโมจิอะไรที่ทำอยู่ก็แบบใส่มงกุฎ ไม่รู้ว่าร้านจะได้รูปวันไหนเนี่ยไม่ใช่รูปสีอีโมจิสติกเกอร์น่ะที่แบบ ให้มีแบบว่าเนี่ย คือประเด็นตอนนี้นะคือเขาไม่อ่านแชทมา3 วันละ
อันนี้อ่ะ
เริ่มเครียดละอันไหนน้อง ก็ได้ ก็รอรอรอเอ้ยเท่เท่เท่แว่นดำพี่ว่าเหมาะ
โอเค
มันดูเท่ไงดูแบบดูเท่อะไม่ดูว่านี่ทางการไม่ดูแบบน่ารักกันไป ได้น้องวันนี้ได้วันนี้ได้วันนี้พี่ว่าผ่าน
โอเค เชียร์ครบแล้วมั้ง
save ไว้ได้ save ไว้ เป็นเจ้าหญิง เป็นเจ้าชายเขามี องค์ชายน้อย เป็นองค์ชายน้อย
เรียบร้อย
หนูเป็นองค์ชายน้อย
ข้างนอก
ปะ โอ้โห save
เฮ้ยฉันเล่นหลุมแล้วเนี่ย
<laughs> ชุดละลูใช่เหรอ
นี่คือมาเฟียเล่นหลุมนะ
ชุดละลูเหรอ
เออ
ชุดละลูมึงเท่เกิน
เออ คาตอรี่นะนี่หลุมพิคิดอ่ะอันนี้คือสูตรแก๊ง
อ๋อสุดแกต้อง save อะเออปกติเออ
อันนี้คือฮูด
เย็ดสะพายกระเป๋านี่เหรอ
อันนี้โปโลเออเดี๋ยวฮูดเนี่ย
ปอโล อูดอูด
โปโล
กูไม่น้องมันจะมีวันหนึ่งที่เขาสล็อตเสื้อผ้าเปลี่ยนแล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนหมดเลย
เมื่อกี้ไงที่เอาออกเรียนลบไปอันหนึ่งไอ้ชุดเกงยีน
เออถ้าล็อตเสื้อผ้าเปลี่ยนอะทุกอย่างจะเลื่อนหมดเลย ผ่าชุดมึง save เยอะจังวะฮัลโหล น้อง save ชุดเยอะจังอะ
เออเดี๋ยวแขนขาดด้วยเดี๋ยว
เออแขนนี่ว่า
ดีแหละเดี๋ยวตก
ไม่เปลี่ยนแขนด้วยซ้ำนะ
เดี๋ยว
ลงไงต่อไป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  ทำลายร่างกายเลยด้วยผ่า ขอบสำหรับการรับชมและขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูนะครับ เฮ้ย เฉพาะหัวหน้าหรือตัวแทนแก๊งเท่านั้นเหรออ๋อ แล้วนี้มันมีเสื้อมันมีเกาะแก๊งมันอะไม่มีเหรอใช่ไหม
ไม่มีกล่อง
โอ้โห
ไม่ใช่กล่อง
มึงใส่มาทำเหี้ย ฮัลโหล ชอบเพื่ออะไรวะน้องคำถาม
มันก็ลืมบ้าง เราอ่ะเอ้ย
เหนื่อยกับน้องตัวเอง เออเกล ไม่เป็นไรพรุ่งนี้หนูเข้าทันแน่นอนเพราะว่าหนูมีพอยังไงล่ะฮะยี่ ขอบคุณนะครับทุกคนที่สนับสนุนนะขอบคุณมีเลิฟด้วยนะที่สนับสนุนพอยนะครับ เข้าทันแน่นอนหนูมีพอย
ไปเด็
<laughs> มา ไปเลยน้องไปกลับแลน
อืม ไม่มี
อืม ปรับเป็นวงปกติก็ได้นะบนรถแล้วอะ
โอเค
อืม วันนี้เขาทันแน่นอนฮะ
ผมบอกโป้ไว้ว่าชุดการแต่งผมพาแบบปั่นอ่ะ
ผมก็ไปหลอกมันเนาะ เฮียอีกบอกว่าพี่โนเอลไปช่วยเลือกโอ้เธอเซอร์ไพรส์แน่นอน <laughs> สงสารว่ะ
มีอะไรนะมีดีไซเนอร์โนเอลก็
มีแต่สาย จาก <laughs> ระดับชาติเลยนะ คนนี้ไม่ค่อยจะออกแบบไปใครนะการแต่งตัวอย่างนี้นะ เออ กูเหนื่อยกับตัวเองเหมือนกันนะจริงๆแล้ว โปหนักใจเออสงสารโป เออสรุปเป็นโปเองโอ้สรุปเป็น ไม่ผ่านแล้วเป็นปีโป้เองนะที่ปั่นนะไม่ใช่ผา ฮัลโหล ช็อกเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะหนูช็อกเลยนะ
อ่ะคุยโป้มาว่าไงพี่
แล้วถ้าเป็นปีโป้เองล่ะที่ปั่นไม่ใช่เองอะ ถ้าเป็นปีโป้ใส่เองกี้
อ้าว เฮ้ยเขาถ่ายรูปมาแล้วเขาใส่ชุดอะไรอ่ะ
ใช่หรอถ่ายดูแล้วหรอ
เออชุดมันผมเป๊ะเลยด้านบนอ่ะ
เย่ ชีเอาดีคือ
เออ
เอาดีโอ้โหจบละ
ไม่รู้เขาไม่รู้ผมบอกคนไม่อยากบอกเขารู้
อ๋อโอเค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  อืม จริงโปเชื่อแน่ว่าปั่นอืม โอ้ยล้ม
ผมจะลองพับไปเร็ว โอ้เต็มแล้วเต็มโคตรไวเลย
อ่ะนะ
อ๋อที่รักอยู่ไหน
เอางั้นเลิกแล้วครับ
ฮัลโหลว่าไงเธอ
อย่าเพิ่งเลิกครับอย่าเพิ่งเลิกครับ
ที่รักอยู่ไหน
อยู่แลนด์ว่าไงครับ
โอเค
โอเค โอเค
ใช่ครับจบแล้ว
แลนแล้ววะรูปแลนแล้ววะ
ทำเพลงได้ไหมนะ
คนละแสนครับ
ป้าให้200,000
เอ้ยหรือเยอะป้า
แล้วแต่เหอะ
เต่านี่คือใครเนี่ย
นะ
ใครอ่ะ
ปริศาเต่าเรามีเต่าด้วยเหรอ
พี่ปีโป้
เต่าเลยเหรอ
วันนี้ใครครับ
โอ้ยนี่เขาคน
ชื่อต่อยแต้แบทครับ
เพลงผิดตั้งแต่เริ่ม
ชื่อต่อยแต้แบทเอ้าไอ้ผาไปไหนอะน้อง
ใครอยากปล่อยเต่าปล่อยไปเต่าทีมเพลย์ไหม
ผมมากดตังค์ผมมากดตังค์ผมมากดตังค์
มีปล่อยเต่าด้วยเหรอ
ไม่เดี๋ยวเขาจะไปเลี้ยงน้องพับกับน้อง
อะไรนะ
จะทำอะไรเขาจะไปเลี้ยงน้องพับกับน้อง
เขาเล่นลูกอยู่
เล่นลูปเหรอ
เอ๋ว
เล่นลูป
เล่นอยู่
เฮ้จ้า
เป็นกระต่ายส้มเหรอ เล่นลูปเป็นกระต่ายส้ม
พี่สัญชัยอยู่ไหมทำอะไรอยู่
ใช่เดี๋ยว
พี่กำลังขับรถกลับแลนด์ครับเมื่อกี้พี่
เออหน้าเขาสิหน้าเขา
มีตมมา
พี่สัญชัยมาหาผมได้ไหม
เป็น โดนบาดแผลเหรอ
อืม
เธอไปลบมาเหรอ
ในโทรศัพท์ก็ได้
เขาโดนทำร้ายร่างกายมาโดนหน้าเขาดิ
อะไรนะ
เบื่อวะ
หน้าเขาเป็นแผล
มันมีฉี่นีหน้าเขาด้วย ตัวบันไหลเธออะ
มันห่วงเขาไง
เออตัวบันไหลเธอมันชี้หน้าเขาด้วย
มันห่วงเขาไง
กับข้าว
มันห่วงเธอเหรอ
กับข้าว
มันห่วงเธอด้วยเหรอ
ใช่
มันห่วงเธอด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
เป็นเฮียอะไรปิ้น
ใครคือปินอีควาย
<laughs> กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย จะไปทำอะไรต่อจะไปเล่นรูปเหรอ
ใช่แล้วรอน้องน้องแคท
โอเคกอดกอดกอด
เดี๋ยวนั่งคุยกับเพื่อนเธอไงเพื่อนเธอเผาเธอหมดเลย
ฝากเลี้ยงเพื่อนเขาด้วยโอเคไหม
เพื่อนเธอเผาเธอหมดเลย
กูรวยจ้าไม่ต้องมีใครมาเลี้ยงกูจ้า
จ้า
หรอ
จ้า ทั้งเมืองรู้จักมึงหมดแล้ว
เปล่า
ถูกไหม
โอ้
ต้มจืด
ก็ถูก
โอเค
ต้มจืดส่งโลมา
ใครโวดิสคอร์ดเมืองอื่นนะ
ไม่มา